กราบสวัสดีครับ ผมอ้วนอุบลนะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็มาแบ่งปันพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้ผมก็ได้หลวงพ่อคูณมานะครับ ผมเหมาพระบ้านมาเลยนะครับ วันนี้ได้มาหกกล่องนะครับ ผมทั้งหกกล่องนี่คนละรุ่นนะครับ ผมคนละรุ่นเลยนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าบูชาออกจากวัดเลยนะครับ ผมนี่ครับก็จะมีทั้งเหรียญลงยานะครับ เหรียญใบขี้เหล็กนะครับ แล้วก็มีพระปิตาฝังตะกรุดด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นคูณแปดสี่นะครับ แล้วก็บารมีย้อนยุคนะครับห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นวัดบ้านไร่สองนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมมาแบ่งปันนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกเลยนะครับ กล่องแรกเดี๋ยวเอาเป็นนี่ครับ เป็นเหรียญมหาลาภหนุนดวงนะครับ ผมนี่ครับผม สวยงามมากนะครับ ผมเป็นเหรียญลงยานะครับ ผมนี่ครับ ราคาแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ผมนี่ครับ เป็นเหรียญลงยาครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ แบบนี้เนี่ยเลี่ยมทองนี่สวยโคตรสวยเลยเลขโค้ดนะครับสามห้าศูนย์เจ็ดนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ มหาลาภหนุนดวงนะครับเหรียญนี้นะครับ เอาราคานี้เอาไปราคาที่สามร้อยบาทนะครับ ถ้าชอบนะครับ ผมติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้อยู่นะนะครับเหรียญนี้เอาสามร้อยนะครับ รุ่นมหาลาภหนุนดวงนะครับอ่านี่ก็นะครับ รุ่นถัดไปครับผม รุ่นถัดไปเป็นรุ่นบารมีย้อนยุคห้าเจ็ดครับนี่ครับเจ็ดมิถุนาวัดบ้านไร่ครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีรอยจานอยู่พื้นเหรียญนี่ครับ จะมีรอยจานอยู่พื้นเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่เอาเอาแบ่งปันสักสองร้อยบาทพอเหรียญนี้นะครับ ผิวสวยครับผม ผิวคือสวยมากนะครับ เอาที่สองร้อยนะครับ นี่ครับ มีรอยจานอยู่พื้นเหรียญนะครับ นี่ครับ เลขโค้ดสองสี่สามศูนย์นะครับผม นี่ด้านหลังเล่นที่ชอบเลยนะครับ ผมพระเครื่องนะครับเหรียญนี้สองร้อยนะครับผมนี่ครับ รุ่นบารมีย้อนยุคห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็เหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามจะเป็นรุ่นคูณแปดสี่ครับ วัดบ้านไร่เหรียญนี้เนี่ยจะเป็นปีสองห้าห้าศูนย์นะครับนี่ครับเหรียญสวยเหมือนกันนะครับผมเลขโค้ดหกเจ็ดสามนะครับผมเหรียญสวยครับนี่ครับเหรียญนี้เอาสองร้อยนะครับเหรียญนี้เอาที่สองร้อยครับผมถ้ารับยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อมาได้เลยนะครับพอได้โทรพูดคุยก็ add ไลน์มาที่เบอร์ได้เลยเมมเบอร์เดี๋ยวไลน์ก็เด้งขึ้นนะครับนี่ครับเอาสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับพารานี้ออกวัดไม่ได้เลยนะครับพระพร้อมกล่องพระนอนกล่องเดิมๆเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นพระปิดตาครับ เป็นพระปิดตารุ่นปลดหนี้วัดบ้านไร่นะครับ ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ ฝังตะกรุดนี่ครับ สวยงามมากครับผม เนื้อสวยนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตา นี่ครับ นี่ครับ วัดบ้านไร่นะครับปิดตาปลดหนี้นะครับเอาราคานี้นะครับผมเอาราคาที่พระปิดตานี้ผมขอราคาเอาสามร้อยครับรุ่นปลดหนี้เอาที่สามศูนย์ศูนย์ครับถ้าชอบก็ตามที่แจ้งเลยนะครับติดต่อมาได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วก็ กล่องที่ห้าครับเป็น เหรียญใบขี้เหล็กนะครับรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับปีห้าเจ็ดครับ นี่เหรียญใบขี้เหล็กสวยงามมากใบขี้เหล็กนี้ผมขอราคานี้ใบขี้เหล็กผมเอาสามร้อยนะครับเป็นเจริญพรบนนะ นี่ครับ เป็นใบขี้เหล็กรุ่นแรกเลยของหลวงพ่อคูณนะครับเอาที่สามศูนย์ศูนย์ครับพี่ นะครับ สวยงามมากนะครับ แอดไลน์มาแล้วสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็ กล่องสุดท้ายนะครับกล่องท้ายสุดนะครับนี่ครับเป็นเหรียญฉลองวิหารวัดบุไผ่ครับหรือว่าวัดบ้านไร่สองนะครับ นี่ครับปีห้าเจ็ดครับ เจริญพรล่างนะครับ ตัวหนังสือ รุ่นนี้คือสวยมากนะครับนี่ครับ คมสวยครับผมเอาสองร้อยครับรุ่นนี้ ถ้ารับพิมพ์สองศูนย์ศูนย์จัดมาได้เลย สวยงามครับผม นะครับ สสนใจรุ่นไหนเม้นมาได้ครับหรือว่าติดต่อมาเบอร์ได้เลยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเบอร์เป็นเบอร์ให้นะครับอ่า สวยงามครับวันนี้ก็ มาแบ่งปันหลวงพ่อคูณทั้งหมดหกกล่องนี้นะครับหรือจะยก ยกไหวเท่าไหร่ก็ใส่ราคามาได้นะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมีแบ่งปันให้หลากหลายเรื่อยๆอยู่นะครับกราบขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ